สวัสดีครับเด็กๆ พบกับครูโอ๊ตอีกครั้งนะครับสำหรับป .6 เรากลุ่มกลองไทยนะครับ คราวนี้นะครับ เราจะมาตีเข้าเพลงกันแล้ว นะครับ ช่วงเพลงเร็ว เพลงเร็วนั่นก็คือเพลงฟองน้ำ นะครับ เพลงฟองน้ำนั่นเองได้หน้าทับไปแล้ว ทั้งตะโพนไทยและก็หน้าทับกลองแขกนะครับ เพลงมีด้วยกัน3ท่อน แต่ละท่อนตีไม่เหมือนกันเลย ไปฝึกซ้อมหน้าทับให้แม่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาตีเข้าเพลงพร้อมกับครูโอ๊ตนะครับ วันนี้ครูโอ๊ตมีแอปพลิเคชันมา <laughs> ใช้แทนกลองได้สอนเด็กๆ น่าจะสนุก มากขึ้นนะครับ ไปฝึกซ้อมพร้อมๆกันเลยครับเด็กๆ เรามาซ้อมกันนะครับเด็กๆสำหรับกลองแขกนะครับ อันนี้เพลงฟองน้ำ อันนี้ท้ายมานะรอก่อน จะ ทับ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  จะทับ จะ ท่อนสอง ท่อนสาม กลับกัน อีกรอบหนึ่ง จะทับจะทับจะทับจะช้าลง ไปฝึกกันมานะครับเด็กๆ